ตอนหนึ่งของที่อยากได้ เช้าวันหนึ่ง ดาวเอาตุ๊กตาพูดได้ที่คุณพ่อของดาวซื้อให้มาแบ่งน้ำมนต์เล่น ตุ๊กตาพูดได้แบบนี้น้ำมนต์เองก็อยากได้เหมือนกัน ตกเย็นน้ำมนต์ไปรบเร้าให้พ่อกับแม่ซื้อตุ๊กตาให้เล่นบ้าง พ่อกับแม่บอกน้ำมนต์ว่าเข้าใจความรู้สึกน้ำมนต์ดีว่าน้ำมนต์อยากจะได้ตุ๊กตานั้นมาก แต่ตุ๊กตามีราคาแพงและไม่มีประโยชน์กับน้ำมนต์ พ่อกับแม่จึงตัดสินใจว่าจะไม่ซื้อให้ แม้จะโดนปฏิเสธ แต่น้ำมนต์อยากได้ตุ๊กตาอยู่ แต่ไม่รู้จะทำยังไงเลยเดินคิดหาวิธีไปเรื่อยๆ กระทั่งเดินมาถึงหน้าบ้านพี่ปูน พี่ปูนกำลังตัดใบตองอยู่หน้าบ้าน และเห็นว่าน้ำมนต์เดินผ่านมาเลยเรียกน้ำมนต์ให้มานั่งเล่นด้วยกัน น้ำมนต์นั่งลงข้างพี่ปูนปุ๊บ ก็ถอนหายใจปั๊บ พี่ปูนเลยถามถึงสาเหตุ พอพี่ปูนรู้เรื่องราวทั้งหมด พี่ปูนก็เสนอให้น้ำมนต์ลองเก็บเงินซื้อตุ๊กตาเองดู น้ำมนต์ทำท่าหนักใจกว่าเดิมแล้วบอกว่า ถ้าให้เก็บเงินจากค่าขนม กว่าน้ำมนต์จะเก็บได้คงอีกนานเลยล่ะ ถึงตอนนั้นตุ๊กตาก็คงจะเลิกฮิตพอดี ปูนเลยเสนอว่า เอาอย่างนี้ ถ้าน้ำมนต์อยากได้เงินเพิ่ม น้ำมนต์ก็ไปเก็บใบเตยกับใบตองที่บ้านมาขายให้แม่พี่ไหมล่ะ ช่วงนี้ลูกค้าสั่งขนมเยอะ ใบเตยกับใบตองที่บ้านพี่มีไม่พอนะ น้ำมนต์บอกว่า เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าใบเตยกับใบตองขายได้ด้วย พี่ปูนเสนออีกว่า ถ้าที่บ้านน้ำมนต์ยังมีอีกเยอะก็เอาไปขายที่ตลาดได้ด้วยนะ น้ำมนต์คิดเลขตามคำพูดพี่ปูนทันที ถ้าหากขายดิบขายดี น้ำมนต์ก็อาจจะมีเงินพอซื้อตุ๊กตาพูดได้ในเร็ววัน น้ำมนต์ตกลงทำตามที่พี่ปูนเสนอ น้ำมนต์รีบกลับบ้านไปตัดใบตองและตัดใบเตย น้ำมนต์ไม่คิดเลยว่าแค่การตัดใบตองและใบเตยจะยากเย็นขนาดนี้ แต่ที่ยากกว่าคือการเอาไปขายที่ตลาดแล้วเรียกให้คนมาซื้อ แม้จะเหนื่อยแบบสุดๆ แต่น้ำมนต์ก็ไม่ย่อท้อ เพราะตั้งใจแล้วว่าจะหาเงินซื้อตุ๊กตาเองให้ได้ และแล้วน้ำมนต์ก็มีเงินพอที่จะซื้อตุ๊กตา เช้าวันนั้นน้ำมนต์ไปที่ร้านขายของเล่น พร้อมกับพกเงินที่หาได้จากน้ำพักน้ำแรงตัวเองไปด้วย ขณะที่น้ำมนต์กำลังมองดูตุ๊กตาอยู่นั่นเอง ในใจของน้ำมนต์ก็นึกถึงเรื่องการหาเงินที่ผ่านมา ในที่สุดน้ำมนต์ก็ตัดสินใจว่าจะไม่ซื้อตุ๊กตาพูดได้ น้ำมนต์จะเก็บเงินนี้ไว้ เพราะรู้แล้วว่าการหาเงินเป็นเรื่องยากมาก ถ้าน้ำมนต์จะใช้เงินจากการทำงานของตัวเอง ก็จะต้องเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นมากจริงๆ